สวัสดีครับผมเคนโดเกรียงไกรมาศพจนสุนทรนะครับวันนี้ผมบุกมาที่บริษัทสยามซีเล็คชั่นนะครับมาทำไมครับเพราะว่ามีคนสงสัยเยอะมากๆเลยนะฮะสไลด์ Facebook เปิด TikTok เปิด IG เจอแต่ Selection นะฮะ Selection เขาทำอะไรครับ Selection เราทำ e-commerce นะฮะแบบ 100% นะครับ e-commerce นะฮะดูข้างหลังผมนี่นะครับนี่คือการค้าขายออนไลน์ที่ปังมากๆเลยนะครับคนที่เข้ามาทำงานนะฮะหรือว่าเข้ามาขายในระบบของ Selection นี่นะครับคุณไม่ต้องแพ็คของไม่ต้องส่งของเลยนะฮะเพราะว่าเรามีระบบจัดการให้หมดเลยนะครับคุณเข้ามาศึกษานะฮะจากแผนการตลาดของ Selection คุณสามารถสร้างรายได้นะฮะวันหนึ่งหลักพันหลักหมื่นหรือว่าหลักแสนก็ได้นะครับโอ้โหเรียกว่าสุดยอดจริงๆนะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของ NFT มีส่วนของเกมแล้วก็คริปโตเคอเรนซีนะฮะหลากหลายมากๆเลยนะฮะเรียกว่าเป็นซูเปอร์แพลตฟอร์มที่ผมขอเชิญชวนทุกๆคนเลยนะครับที่ดูอยู่เนี่ยนะฮะมาเถอะครับเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยที่คุณได้เจอคลิปผมเนี่ยนะฮะในการแนะนำ Selection เพราะ Selection คือแพลตฟอร์มของอนาคตจริงๆนะครับสามารถสร้างรายได้ให้กับคุณนะฮะนี่ครับ confirm ได้เลยว่าแต่ละวันเขาส่งของกันแบบนี้นะครับใครที่อยากจะเข้ามาร่วมนะฮะกับโปรเจกต์ของ Selection คุณติดต่อคนที่เขาส่งคลิปนี้ให้กับคุณนะฮะและมาเป็นทีมเดียวกันเป็นทีมของ Kendo Team นะฮะยังไงเราเจอกันนะครับสวัสดีครับ